ก็คำเตือนนะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม
ไปเลยครับ Max Covid20 ไปต่อเลย ตัดคลิปไม่เป็นเอฟเฟกต์ไม่มีครับผม มันบ้านครับ เล่นบวกแล้วถอนบวกแล้วถอนครับผม ได้แล้วเดี๋ยวผมก็เปิดนะครับผม เงินทุน1,000ได้บวก100ผมไปแล้วครับเอาวันละ100ครับเดือนหนึ่ง3,000ครับพอซื้อกินครับ ใครจะเล่นเอารวยก็เรื่องของเขาครับไม่เกี่ยวกับเราครับเรา เล่น เอาแค่นี้เอาแค่พอบวกเลข10มา ตัวเจมาข้างหน้า นึกว่าตัวเจจะมาแล้ว ไป ซื้อ4รอบมาโอ้โหสวยสวยสวยมาเลยมาอีกมาอีกยึดนี่เอาไม่ใช่นี่วะเห็น scatter ไปได้ไงวะ เห็นว่า scatter 50 บาทได้ไหม ข่าวว่าสาวถ้ำนี่เกลือยังเลยเหรอ ซื้อแบบสบายใจโอ้ยไหมว่าวไปหนึ่ง ว่าวไปสองไหมไม่ว่าวตัวสีเขียวมา สีเขียวลูกพ่อ สีเขียวไม่ลง โอ้โห10แล้ว ได้คืน50 บาทเนี่ย โอ้โห scatter 2ตัว ไอ้ยา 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 เงียบอีกแล้วครับ ตัวเจ โอ้โหไม่ตัวเจไม่เจอไม่จาเลย ติด ขาดทุน4 บาท ไป ซื้อจนกว่ามันจะให้กูละ ไป สวย สวยแล้วสวยอย่างเดียว สีแดงโอ้โหสีแดงเก็บเต็มจอ ทำไมไม่ให้ผมลูกพี่อ่ะ ลูกพี่ไม่ให้ผมใจร้ายจังเลย สีฟ้ามาสิ สีฟ้ามาสีฟ้า ขอสีฟ้าสีเขียวเข้าทำไม ซื้อสีเปิดบวกไม่บวกไปอย่างเดียวครับเราเล่นเอาตังค์ครับ นี่เปิดที่2ของเรา เฮ้ยเห็นเงียบสิ เฮ้ยอย่างเงียบสิลูกพี่ สาวถ้ำ สาวถ้ำ น่ารัก แห่น่ารักครั้งเดียวเหรอสาวถ้ำจ๋า เอ๊ะมาแล้ว สาวถ้ำสีม่วงมาข้างบนอ่ะ สาวถ้ำ ถึงกับขาดขึ้นไป31 บาทตอนนี้ สาวถ้ำไม่มาเลยสาวถ้ำ ตัวเอว่าไงไม่มา เลข10ไม่มา เลข11ไม่มีหรอก ก็อย่าเกลือให้กูละ ซื้ออย่างเดียวครับ ทุนน้อยซื้อสบายใจ เฮ้ยอย่าว่าวเยอะ โอ้ตัวแพงได้3 บาทเนี่ย อย่างนี้สิ เอาอีกไหมเอาอีกไหม ไม่มีคู่อีก โอ้42 บาทเมกะ ดีไม่ขาดทุนต้อง8 บาทนะ สุดท้ายใช่ไหมเนี่ยสุดท้ายนี่หว่า สุดท้ายอ่ะ เอาเฮ้ย ขอกำไรสักตาได้ไหมสัก10 15 บาทอะไรเงี้ยกำไร เกิน เอาตังค์กูไปซะ ทำอะไรไม่ได้ครับซื้อ4เปิดไม่ได้กำไรเลยไป ต่อคลิปอื่นกันเลย มาต่อกันเลย เราจะมาซื้อผักที่ตลาดน้ำ เบ็ดบาทเดียวซื้อสบายๆ ซื้อไปเลย4 รอบเหมือนเดิม จะเกลืออะไรนักหนาหรอเฮ้ยเนาะ เมื่อกี้ซื้อสาวทำไปเรียบร้อยซื้อ4 รอบเกลือ4 รอบ ตัวเจ ตัวเคมันม่วงปลาหมึกไม่เอาได้ไหมเลข10มาสวย ตัวเจมาคันนี้ มะนาว มะนาวไม่ลงอีก ชมพู่ลงยากตัวแพง ขอเป็นหนักๆตัวเคแถวหน้าได้ไหม ตัวเคแถวหน้าได้ไหมขอร้อง ดูสิครับ ไม่มีอะไรลงเลย คูณ8แล้วไป เฮ้ยอย่าเบ้าเถอะดิ อย่าเบ้าเยอะดิลูกพี่ ไม่ดีมั้งโอ้ย โอ้ประเทศไทย ตลาดน้ำเมืองไทยนะเว้ยจะเกลือได้ไหมไม่ใช่ทะเล ซื้อ75 บาทได้30 บาทโอ้โหขาดทุนไป30 กว่าบาทเหมือนกัน ผักคะน้ามาสิ ผักคะน้ามา scatter มาเลยอย่างเงี้ย วายอุตส่าห์เข้าไป นี่ก็อะไรอีก2 รอบรอบนี้ก็รอบที่2ครับ ขอ กำไรชัดๆให้เห็นสักหน่อยสิ อย่าเป็นเหมือนสาวถ้ำเลยขอร้องตลาดน้ำของไทยเราอะ เลข10ชมพู่ อะไรอีกล่ะอ๋อไม่ใช่ ตัวคิว ตัวคิวตัวคิวตัวคิวขอร้องเถอะ ไม่ลงอีก นี่ จะเกลือตลอดหรือจะเกินใจร้ายไปเปล่า หนักใจกับตลาดน้ำของไทยจริงๆ ไป กำไรสักตาได้ไหม ปลาหมึกไม่เอาไม่เอาปลาหมึกไม่ชอบไม่ชอบปลาหมึกเยี่ยม ตัวคิวตัวคิว ตัวคิว ตัวคิว เฮ้ยอันนี้เราจะ เหมือนจะมีกำไรเกิดขึ้น รอบสุดท้ายใช่ไหมเนี่ยใช่มั้งรอบสุดท้ายแล้ว อ้าวเฮ้ย ชมไม่ได้เลยอีเวนไส้ <laughs> มาช่างมันเถอะ โอ้โห ว่าวดีว่าวมาแต่ไกล มะม่วง มะม่วงกับเธอเกิด โอ้โหกำไรตะเล็ก เอ็ดเคกำไรตะเล็กไอ้ตบมือกำไรตะเล็ก <laughs> ถึงร้อยไหม ภาวนาให้ถึงร้อยตัวเจตัวเจนะจ๊ะไม่มีเจไม่มีจาเลย กำไรตะแรกตบมือสิลูกพี่รออะไร
ไม่ไหวไม่ไหว จบคลิปเพียงแค่นี้ดีกว่ารับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ
ครบแล้วมั้งเนี่ย ครบยังวะ
ไม่แนะนำให้ทำตาม สวัสดีครับ จบคลิปแล้ว
ครบทั้งสี่ตา ครบ